สวัสดีครับ ผมนาย Jetsada Netsaengsi รหัสประจำตัว 68301040127 ครับ Input Start เป็น x 0ครับ Stop เป็น x 1 Output หลอดที่ 1 y 0หลอดที่ 2 y 1หลอดที่ 3 y 2หลอดที่ 4 y 3หลอดที่ 5 y 4หลอดที่ 6 y 5หลอดที่ 7 y 6หลอดที่ 8 y 7ครับ เงื่อนไขในการทำงานนะครับ ป้อนค่าเวลาของ timer ตัวที่ 1 ที่ D0 เป็นเวลา 0.5 วิ 2 ครับ ป้อนค่าเวลาของ timer ตัวที่ 2 ที่ D1 เป็นเวลา 0.5 วิ เมื่อกด Start เพื่อให้ไฟวิ่งเริ่มทำงาน เมื่อกด Stop เพื่อให้ไฟวิ่งหยุดทำงาน ขอบคุณครับ